ทุกคนมีต้นกะเพราด้วยตอนนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการสั่งอาหาร ฟาสต์ฟู้ดของที่นี่นะคะ What is this?
Strawberry lemonade smoothie.
อืมสมูทตี้เผ็ดมากทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้แอร์กำลังจะไปตลาดนะคะ ตลาดเรียกว่าอะไรนะคะ How many what is Marget Fresh
Fresh
Something ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตลาด Fresh Market at Wiregrass นะคะ เขาบอกว่าตลาดที่นี่จะมีทุกวันเสาร์เสาร์ที่หนึ่งของเดือนแล้วก็เสาร์ที่สามของเดือนงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแฟนบอกว่ามันเป็นแบบตลาดที่ open นะคะ เป็นตลาด outdoor เป็นตลาดที่อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในตึก ช่วงนี้เป็นฤดูฝนของที่นี่นะคะ ฟ้าก็จะครึ้มๆ ในปั๊มก็จะมีเซเว่นเหมือนที่บ้านเราค่ะ อันนี้ราคาน้ำมันวันนี้นะคะ ราคาต่อแกลลอน ก็จะมีดีเซล เหมือนบ้านเราเลย ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหน้ามีฝนแล้วค่ะ นี่เริ่มลงเม็ดละ ตกแล้วจ้า ฝนตกแล้ว ออกจากบ้านฝนตกเลยค่ะ นั่งอยู่ตั้งนานไม่ตก ก็ช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ทุกคนตอนนี้แอมมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีตลาด <laughs> ฝนตก ฝนตกไม่มีตลาดตกไม่มีตลาด ก็เดินนะ
If there's not something here, we can find something on the way home.
อด ไม่มีอะไรให้เราให้ช็อปแล้ว มีขนม อืม ตรงนั้นน่าจะเป็น handmade crochet Handmade crochet ต้นไม้ ทุกคนมีต้นกะเพราด้วย แต่ว่ากะเพราไม่ได้เหมือนบ้านเราอะ สรุปวันนี้เดินตลาดเราไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ เพราะว่ามันไม่มีของให้เราช็อปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหาซื้ออะไรทันระหว่างทางกลับบ้านดีกว่า ไปตลาดไม่ได้ของ ก็เลยมาสั่งฟาสต์ฟู้ดกินแล้วค่ะ ตอนนี้หิว เพราะว่าบ่ายโมงแล้วตอนนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการสั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกตรงนี้แล้วก็ แล้วก็คุยกับพนักงานตรงนี้
Um, I'd like to do the Cantina Chicken Quesadilla. Thank you.
พอเสร็จแล้วก็ไปจอดรถ ตรงประตูตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ตามคิว ร้านก็จะอย่างนี้ค่ะ คือเราก็สามารถเข้าไปทานในร้านได้
Thank you.
ในขณะเดียวกันก็รับออเดอร์ตรงนี้กลับไปทานที่บ้านได้เหมือนกัน
Thank you.
Absolutely.
Ooh.
What is this?
Strawberry lemonade smoothie.
อืม สมูทตี้กิน
Hello. You have to mix it first.
ฮัลโหล
You want to take a picture? Thank you very much.
ได้มาแล้วนะคะ เปรี้ยวมาก sour
<laughs> Like I said, you gotta mix it.
เลมอนกับน้ำสตรอเบอรี่ เปรี้ยวมาก
That's a big bottle.
นี่มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ What they are doing?
Learn how to ride motorcycle.
อืมอ๋อ ตรงนี้เป็นโรงเรียนสอนขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านของเรา
Storm's coming our way.
อื ม ฝนกำลังจะมาอีกแล้วทุกคน
Bad storm.
ฝน ฮะ
Storm.
อืม Storm ถึงแล้ว เรากลับมาถึง เอลลี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เอลลี่ โอ้โอ้ <laughs> นางไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าตอนแรกนึกว่ามันร้อน เพราะที่บ้านไม่ได้ฝนตก มันร้อน ก็เลยกลัวน้องอ่ะ ร้อนเท้าค่ะ แต่ว่า <laughs> พอไปถึงฝนตก เจอเซอร์ไพรส์กลับ เออ ดีใจ ดีใจ เอลลี่ดีใจ เอลลี่ happy รอนานอ่ะเอลลี่กินข้าวอ่ะ อืม ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยอีกพักหนึ่ง <laughs> ใช่ค่ะ น้องดีใจ ดีใจ ค่ะ สรุปจะไปกิน
Burrito taco.
ที่ร้านอาหาร ก็เลยได้กลับมากินที่บ้าน อะไร วันนี้ได้ลองอะไร วันนี้เราจะกินกับซอสทาโก ทาโกบิสอลิใช่ไหม
Taco hot sauce.
Taco hot sauce อุ้ย too hot นะ
It's pretty spicy.
ฮะ
It's pretty spicy.
Very spicy ใช่ไหม
Uh-huh.
What is this one?
Green salsa with avocado.
อะโวคาโดกับ green sauce คืออะไร What is green sauce? ไม่รู้
This is green sauce.
ใส่กับอะโวคาโดอ่ะอือหือ
You can put these on it. Dip. You like it?
อืม อร่อย yummy อืม
You like the salsa the best, or the avocado?
ซอสนี้เผ็ดมากทุกคน
I told you that one's a little spicy.
What is
six hundred thirty-five Scoville unit. It's the third hottest in my collection.
เผ็ดมากทุกคน คือลองมากินกับพวกทาโกกับพวกอาหารของเราได้เลย ใส่เข้าไปในอาหาร เพิ่มความเผ็ด เผ็ดจริง
Hello.
อืม เขาบอกอร่อย อืม เผ็ด เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะสำหรับการไปช้อปปิ้งที่ตลาด
แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็เลยมากินอ่าข้าวเที่ยงนะคะ ฝาก ฝากท้องไว้ที่ร้านทาโกเบลนะคะอร่อยมากเลยค่ะทาโกเบล เป็นทะเลสาบหลังบ้านนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนยังไม่ได้ตกเยอะเท่าไหร่ เพิ่งเข้าสู่หน้าฝน อาทิตย์นี้ก็เริ่มจะมีฝนเข้ามา ถ้าฝนตกหนักๆนานๆก็คงจะเต็มทะเลสาบตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หญ้าเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นในคลิปก่อนหน้านี้ที่แอร์พาเดินดูในหมู่บ้าน หญ้ายังไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้หญ้าก็กำลังจะขึ้นมา สูงขึ้นมาแล้วค่ะ น้องน่าจะไปหาอะไร แอลลี่ นี่หาขวับเลย ลมแรงค่ะ ฝนจะมาอีกแล้ว ตั้งเขามาแล้ว Why do you want to go get it, Ellie? เอลลี่จะไปเอาอะไร พร้อมที่จะวิ่งแล้ว อะ เอลลี่ Why do you want to go get it? ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ Go get it แล้วเอาไป นี่ก็บ้ายุจังเลย เขาบอกให้ไปเอาอะไรก็ไป <laughs> อ่ะใช่ไปเอาอะไรมา เอลลี่ Why do you go get it? Why do you go get it? Say hi สิ Say hi. No, I say hi ไม่มอง Why? What is that? Bye. มาแล้ว ลมมาแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว